เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมถึงมีการติดตั้งถังดับเพลิงไว้ในอาคารต่างๆ ทั้งที่ในขณะนั้นก็ไม่เห็นว่าจะมีวี่แวว ว่าจะมีเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้น การที่ต้องลงทุนซื้อถังดับเพลิงที่ราคาไม่ถูกนักมาติดตั้งเนี่ย ถือเป็นการสิ้นเปลืองใช่หรือเปล่าครับ คำตอบคือ สิ่งที่เราจะได้จากการติดตั้งถังดับเพลิง ทั้งที่ยังไม่มีเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้น นั่นคือความสบายใจ ความสบายใจที่ว่าหากเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นมาเมื่อไหร่ เราก็ดับเพลิงนั้นได้อย่างทันท่วงที สรุปก็คือสิ่งที่เราจะได้จากการวางแผนป้องกันเหตุไม่คาดฝัน ก็คือความสบายใจถูกต้องไหมครับ การวางแผนทางการเงินก็เช่นเดียวกันครับ บางคนมองว่าตนเองนั้นยังอายุน้อย บางคนมองว่าตัวเองนั้นยังสุขภาพร่างกายแข็งแรง การทำประกันสุขภาพยังไม่จำเป็น แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝัน ไม่เลือกเพศ ไม่เลือกอายุครับ การวางแผนไว้ล่วงหน้า สิ่งที่ได้ข้อแรก นั่นคือความสบายใจ สิ่งที่ได้เป็นลำดับต่อไป เมื่อเกิดเหตุขึ้นมาเมื่อไหร่ เงินสำรองที่เราเตรียมไว้ ก็มาช่วยเราได้อย่างทันท่วงที นั่นแหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงต้องทำประกัน ทั้งที่สุขภาพร่างกายของเรานั้นยังแข็งแรงอยู่ และพบกับ Cool Bump ได้ใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ